สรณะอันยอดเยี่ยมเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยังเป็นสรณะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งต่างคนก็ต่างที่จะเห็นได้แล้วก็เข้าถึงได้มันไม่ได้มีอะไรกั้นใครนี่ ทุกคนอยากจะเข้าหาพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงปฏิเสธ เธออยากจะนึกถึงพระองค์พระองค์ก็ยินดีให้นึกถึง เธออยากจะนึกถึงในสิ่งที่พระองค์ทรงสอนก็ไม่ได้มีอะไรมาขวาง นั้นไม่ว่าความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ อยู่ได้ทุกเวลาที่ให้เธอเข้าถึง เธอจะเข้าถึงเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวไหนก็ได้ ไม่ว่ารอบตัวเรามันจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายมากแค่ไหนใจเราก็อยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ นั่นคือที่ที่เราสงบยืนได้มีที่ยืนของตัวเราคือจิต วิหาระคือเป็นที่อยู่